วันนี้วันที่สี่พฤษภาคมนะคะ ตอนเย็นนะหกโมงครึ่งตอนนี้ ต่ายก็ขน ต้นผักไทยต่ายลงมาข้างล่างแล้วก็เปลี่ยนกระถางให้มารุมนี่ค่ะมารุม นี้ปีที่สองแล้วค่ะ แตกยอดใหม่จากตรงนี้ เห็นไหมคะ นี่เขาแตกยอดใหม่ ตอนแรกเหมือนจะแห้งเนาะหน้าหนาว แล้วพอเริ่มมกราก็เริ่มแตกแตกตรงนี้เลยค่ะ ส่วนนี้ก็กระถินค่ะ ต้นนี้สองปีเต็มๆเลย เพราะว่า ต้นนี้สูงนะ ตัดตัดไปตั้งเยอะ ได้ได้ฝัก เมื่อตอนธันวาปีที่แล้วมาแจกเพื่อนๆด้วยค่ะ อันนี้ก็กระถินอายุปีหนึ่งตัดแต่งเริ่มแตกใหม่แล้ว แต่ตัดไปเมื่อสักเดือนที่แล้วเนี่ยค่ะนี่เริ่มแตกใหม่แล้วเอาออกข้างนอกเดี๋ยวคงจะงามขึ้น อันนี้ เขียนไว้เลยค่ะ มะกรูดพี่ดี ออกมาเม็ดให้นะคะ นี่วันนี้มะกรูดแน่นอนค่ะ เพราะว่าเพาะจากเม็ดพี่จากที่พี่ดีให้มา นี่น่าเป็นต้นส้ม น่าจะเป็นส้ม เอ๊ะอันนี้จะเป็นเลมอนเปล่า เป็นเลมอนก็ได้เลมอนเหลือง นี่น่าเป็นส้ม อันนี้แก่นตะวันค่ะ หรือซันโชกหรือ เจรูซาเล็มอาติโชกนะคะ กับสะระแหน่ที่เปาะให้มา นี่สะระแหน่นะคะ นี่ฝังปลาเศษปลาไว้ตรงนี้ อันนี้แก่นตะวันทนหนาวค่ะ สองต้นนี้ที่ถามไปเมื่อวาน สรุปแล้วมันน่าจะเป็นต้นส้มเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่ามันไม่มีจุดๆเนี่ยมันไม่มีจุดๆที่ ที่ใบของมัน เหมือนมะกรูดนะคะ แต่กำลังแตกดีอ่ะ นี่จะเข้าไปที่สองละ มาที่สวน ผักยกสูงของต่ายค่ะ อันนี้เพิ่งจะเอาถั่วแปบม่วง ที่ปลูกในบ้านจนเป็นดอกมา นี่ค่ะเป็นดอกแล้ว เอาลงดินใบสดๆหน่อย เดี๋ยวคงจะดีขึ้น แล้วก็พาชมผัก ใต้ตะข่ายใต้เน็ตเนี่ยค่ะ เมื่อเช้าตัดไปกินกับเมี่ยงปลาที่เลี้ยงเพื่อนๆ เดี๋ยวเปิดให้ดูข้างในนะคะ เปิดให้ดูอันนี้ต้นกระเทียมค่ะ ปลูกตั้งแต่ตุลา นี่ไหมคะ นี่นี่เอาออกไปเยอะแล้วนะ หวานหวานไว้ ด้วยกันเลย นี่ไม่ผักชี นี่คะน้า มีบล็อกชอยด้วยนะ แล้วก็สลัดก็ปนๆกันอย่างเงี้ย อันนี้ ดิวค่ะ หรือผักชีลาว คะน้าก็เต็มเลย อันนี้ก็เป็นสลัด มีสลัดเยอะหลายแบบค่ะ ตรงนี้ก็มีเห็นไหมคะ ก็มีมะเขือเทศเริ่มขึ้นแล้ว ปลูกไว้ใต้นี้มันงามกว่าข้างนอกอีกนะ นี่ค่ะเพราะว่ามันกันกันแรงลมดี นี่คะน้าก็งามละเดี๋ยวต้องเริ่มเริ่มแยกเพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่โต ต้นมันจะรีบๆนี่ก็ซุกินี่ปลูกเริ่มออกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ต้น อุ้ยน่ารักจังเลยดอกของหน่อไม้ฝรั่ง นี่ค่ะหน่อไม้ฝรั่ง เห็นดอกมันไหมคะ น่ารักดอกเป็นระฆังเลยเนาะ ดูสิ หน่อไม้ฝรั่งม่วงนะคะ ปล่อยให้มีดอก ไม่ได้ไม่ได้ตัดกิน <laughs> ออกมาแค่หน่อเดียว แล้วก็อันนี้ มี สปินาชค่ะผักโขมฝรั่ง เดี๋ยวบอกชอย มันมี อันนี้หน่อไม้ฝรั่งต้นใหม่ ที่งามสุดนี่กระเทียมค่ะ กระเทียมงามสุด เพราะว่า หลายเดือนละ ไม่เห็นคุณเจอหน่อไม้ฝรั่งจังเลย หลังบ้านค่ะ พาชม อันนี้ อันนี้อะไรนะ อันนี้คือราสเบอร์รี่ค่ะ ราสเบอร์รี่ นี่ก็ทนหิมะไม่ตาย อันนี้ต้นเซจค่ะ มีดอกสวยๆแล้วนะ เห็นดอกไหมคะ ไม่จะเห็นเหมือนกันแล้วเนี่ย น่ารักเชียวดอกเขาสีม่วงๆ ใบเซจ นี่ก็ทนหิมะค่ะ ไม่ตาย ไต่ไว้ข้างนอกนี่แหละ ส่วนนี่ก็ดิวมันขึ้นมาเองจากเม็ดที่ร่วง ออริกาโน่เนี่ยมันคงจะกลับมาเนาะ อันนี้แอปเปิล อันนี้ก็ต้นพาสลีย์ นี่โรสแมรี่พี่แก้วที่อาริโซนาส่งมาให้นะคะ ยังอยู่ค่ะ ยังอยู่แล้วก็ โหระพา sweet basil กับพาสลีย์ด้วยกันนะคะ อันนี้เตรียมตัว เอาลงข้างล่างก่อนค่ะมาละ เดี๋ยวจะขนไปให้พี่พา พี่คนไทย ปลูก เพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยแต่ก็ย้ายละ อันนี้ก็ต้นขึ้นช่ายแดงของเพื่อนป๊อปส่งมาให้ แต่ก็แบ่งมาละมาลงนี้สองต้น แล้วก็มีคะน้านิดหน่อยตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ต้น ผักสลัด นี่ค่ะ บุกไปทั่วค่ะ ตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้ เดี๋ยวอีกหน่อยจะเยอะกว่านี้เพราะต่ายจะขนจากข้างบนลงมาข้างล่างอีกนะคะเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นผักแพรวหรือผักไผ่ที่ ทนหิมะค่ะ แต่ต้องปลูกติดกำแพงนะ รอดผ่านมา ไม่ตาย อันนี้ก็ถั่วค่ะ ถั่วลันเตาค่ะกำลังงาม ต้นกระเทียม อันนี้ต้นหอมค่ะ สองปีแล้วค่ะ ดอกบานแฉ่งเลย เดี๋ยวได้เก็บเมล็ดแจกเพื่อนๆนะคะ เยอะแยะ ตัด ตัดทิ้งมั่ง ตัดแจกขุดแจกเพื่อนๆมั่ง นี่ก็สตรอเบอรี่ค่ะ ดอกเต็มเลย ลูกเต็มเลยเนี่ย อื้อหืองามเชียว มีต้นหอม ก็ปลูกถั่ว พาชม นี่ค่ะ แล้วต้นพริกค่ะ เริ่มงามแล้ว แล้วก็มาที่แปลงสุดท้าย สตรอเบอรี่ค่ะ ลูกใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย นึกว่าจะไม่ใหญ่ นี่เห็นไหม <laughs> ได้มาจากวอลมาร์ท เรื่องเรื่องคือซื้อมากินแล้วมัน มันโตเองนะเนี่ย นึกว่าจะไม่โต โยนทิ้งโยนขว้าง โอ้โห สวยเลยเนี่ย ดอกนั้นน่ะ นี่ค่ะ ผลงานของต่าย หนาวหนาวก็ยังปลูกได้งามนะเนี่ย ส่วนตรงนี้เป็นดอกไม้แล้วค่ะ อันนี้ต้นไทม์ค่ะ ดอกเยอะเลย ดอกก็น่ารักนะ แล้วก็นี่ค่ะ ลาเวนเดอร์ ปีนี้ปีที่สามแล้วค่ะ มันเริ่มจะใหญ่ขึ้นแล้ว เริ่มเป็นดอกละ นี่ก็ใบ นี่ก็ดอกลิลลี่ค่ะ มันจะเป็นดอกละ เนี่ย ลาเวนเดอร์นี่ต้องปลูกห่างๆกว่านี้ แต่ว่าตอนแรกไม่รู้นะว่ามันจะต้นจะใหญ่ขนาดนี้ สรุปต้นมันใหญ่ค่ะ จริงๆปลูกแค่สี่ต้นก็เต็มแล้วค่ะเนี่ย ที่หน่อมจะใหญ่กว่านี้ อันนี้ก็ต้นลิลลี่สีชมพูค่ะ Asiatic Lily แตก แตก เยอะเลยปีนี้ ปีนี้ปีที่สามของเขาแล้วค่ะ นี่ค่ะ สวนผักของต่ายแล้วดอกไม้ พาชมเพื่อความงดงามนะคะ ภูมิใจค่ะ ปลูกได้ จากที่ไม่มีอะไรเลย ตรงนี้มีแต่ มีแต่สนามหญ้าค่ะ